โรงเรียนวัดพ่วง ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลพลายวาด อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 1 มีเนื้อที่ 3 ไร่ 2 งาน ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 13 คน ประกอบไปด้วยผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู เจ้าหน้าที่ธุรการ และนักการ มีนักเรียนทั้งสิ้น 99 คน ประกอบไปด้วยระดับชั้นอนุบาล 21 คน และระดับชั้นประถมศึกษา 78 คน โรงเรียนวัดพ่วงมีกิจกรรมทางกายของโรงเรียน ในโครงการโรงเรียนส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โดยกิจกรรมทางกายทั้ง 3 รูปแบบ ได้แก่ 1. การออกกำลังกายแบบแอโรบิก มีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการเสริมสร้างสุขภาวะร่างกายของนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอันไม่พึงประสงค์ 2. ออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อ การฝึกเพื่อสร้างความแข็งแรง คือการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่งที่ใช้แรงต้านในการบริหารกล้ามเนื้อให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ซึ่งการออกกำลังกายในรูปแบบนี้ มุ่งที่จะเพิ่มความแข็งแรงและมวลของกล้ามเนื้อ จึงส่งผลทำให้ร่างกายมีขนาดกล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้น สามารถทำได้โดยวิธีการใช้น้ำหนักหรือแรงต้านให้กล้ามเนื้อได้บริหารออกแรงไปทีละกลุ่มมัดก้อนเนื้อด้วยท่าออกกำลังกายตามส่วนต่างๆ ซึ่งแต่ละกลุ่มมัดกล้ามเนื้อจะใช้ท่าทางในการฝึกแตกต่างกันไป แต่หลักการฝึกที่สำคัญคือ การฝึกแต่ละท่าด้วยการทำซ้ำๆหลายๆ ครั้ง สำหรับผู้เริ่มต้นหรือระยะแรกของการฝึกจะใช้แรงต้านน้อยๆ ที่เราสามารถทำได้ เพื่อให้กล้ามเนื้อได้เกิดความทนทานมากขึ้น และ 3 การออกกำลังกายเพิ่มความอ่อนตัว ความอ่อนตัว คือความสามารถในการยืดเหยียดของกล้ามเนื้อตลอดการเคลื่อนไหว ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิในร่างกาย ความยืดหยุ่นของเอ็นกล้ามเนื้อ เอ็นกระดูก ข้อต่อ เป็นหนึ่งในห้าสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพที่บุคคลทั่วไปควรมี มักจะเป็นสมรรถภาพทางกายที่คนส่วนใหญ่ละเลย แต่การมีความอ่อนตัวหรือยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อที่ดี จะช่วยลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บ และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น ถ้าเรามีเป้าหมาย การออกกำลังกายก็ไม่ใช่เรื่องยาก อย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ